ท่านผู้ชมฮะ อย่างที่คุณโหนกบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าคือโพสต์แบบยาวๆของนายกรัฐมนตรีอนุทินก็มีนะที่โพสต์ไปประมาณ
อืม
11 ข้อยาวมากเลยนะ
อืม
ก็สรุปให้ฟังนะครับ ก็นายกเริ่มต้นขึ้นด้วยว่าเมื่อคืนผมได้รับโทรศัพท์จากนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งทั้งสองท่านได้พูดคุยหารือกับผมเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาและขอให้รัฐบาลไทยยังคงดำรงเป้าหมายการสร้างสันติภาพตามแนวทางที่ได้ลงนามในปฏิญญาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ต่อไปผมก็ได้แสดงจุดยืนของรัฐบาลไทยซึ่งสรุปใจความสำคัญได้ดังนี้มี 11 ข้อนะท่านผู้ชมฮะ 1. ผมได้ขอบคุณทุกคำแนะนำและรับฟังความเห็นของผู้นำทั้งสองท่านในฐานะที่เป็นพยานในปฏิญญาดังกล่าวแต่ละข้อนี่ผมอ่านย่อๆนะฮะ
ครับ
2. ผมได้แจ้งให้พยานทั้งสองท่านทราบนะฮะ ผู้ร่วมสังเกตการจากหลายประเทศได้เข้าไปทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุยืนยันได้ว่าทุ่นระเบิดทั้ง4ทุ่นเป็นทุ่นระเบิดใหม่ ที่มีการลักลอบเข้ามาวางในเขตพื้นที่ของไทยหลังจากที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามปฏิญญาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 แล้ว 3. ผมได้ยืนยันว่ารัฐบาลไทยจะระงับการดำเนินการภายใต้เนื้อหาที่ระบุไว้ในปฏิญญาจนกว่ากัมพูชาจะยอมรับว่าไม่ได้ปฏิบัติตามและได้ละเมิดเงื่อนไขดังกล่าว 4. ผมได้ย้ำว่ารัฐบาลไทยทรงไว้ซึ่งสิทธิ์และมีอำนาจที่จะดำเนินการใดๆเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศและความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนไทย 5. ผมได้เรียกร้องให้ผู้นำของทั้งสองประเทศในฐานะที่เป็นสักขีพยานในปฏิญญาดังกล่าวได้ทำการแจ้งไปยังนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาให้เคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดมีความจริงใจต่อประเทศทั้ง4ที่ได้ร่วมกันลงนามในปฏิญญานะฮะ 6. ผมได้แจ้งต่อท่านประธานาธิบดีสหรัฐและนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียว่าการที่กัมพูชาไม่เคารพต่อปฏิญญาและไม่ยอมรับผิดต่อเหตุการณ์ที่ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บและต้องสูญเสียอวัยวะในครั้งนี้จะทำให้ประชาชนชาวไทยหมดความมั่นใจและ ความเชื่อถือต่อรัฐบาลกัมพูชา 7. ผมได้ยืนยันว่ารัฐบาลไทยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทุกชาติเพื่อเสริมสร้างสันติภาพในภูมิภาคอาเซียน แต่ผู้นำทั้งสองท่านได้รับทราบจากผมว่ารัฐบาลไทยและพี่น้องคนไทยมีความเสียใจและผิดหวังต่อเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้น 9. ผมได้ย้ำว่ารัฐบาลไทยไม่เคยมีเจตนารุกรานกัมพูชาแต่มีความพร้อมที่จะดำเนินการตอบโต้ 10 ประธานาธิบดีสหรัฐได้ถามผมว่าเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างไทยและสหรัฐมีปัญหาอะไรหรือไม่ผมได้เรียนไปว่าอยากจะขอให้ท่านได้ลดอัตราภาษีให้กับประเทศไทยมากกว่านี้ซึ่งท่านได้ตอบมาอย่างอารมณ์ดีว่า ในอัตรา 19% ที่ไทยได้รับถือว่าต่ำมากนะ
อืม
ผมก็ได้พูดกับท่านว่าหากต่ำจริงผมคงไม่เดินไปขอท่านที่เกาหลีใต้ให้ลดลงอีก <laughs> เห็นไหมฮะ
เออ
11 นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียก็บอกว่าจะเร่งทำเอกสารในนามประธานอาเซียนเพื่อย้ำความเข้าใจและให้ทั้งสองประเทศดำเนินการตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในปฏิญญาอย่างเคร่งครัด
อืม
ก่อนวางสายทั้งประธานาธิบดีสหรัฐและนายกของมาเลเซียขอให้ผมส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนซึ่งผมได้กล่าวขอบคุณทั้งสองท่านในขณะเดียวกัน
อืม
นี่นะฮะ นี่เป็น 11 ข้อนะครับที่นายกรัฐมนตรีได้โพสต์ให้คนไทยได้เห็นว่า 11 ข้อนี้ คืออะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่
นะฮะ
ละเอียดยิบ
ละเอียดยิบ
ชัดเจนนะฮะ ว่าเรื่องภาษีก็คือเรื่องภาษีเรื่องที่เราเซ็งกับไอ้กัมพูชาก็ว่ากันต่อไปนะครับ
นี่ ใช่ ใช่
แล้วก็เพจ Facebook Smart Soldier Strong Army นะครับ ระบุข้อความว่ายิงปืนก็ได้เกี่ยวข้าวก็เป็นเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยท่านผู้ชมฮะทหารจากกองกำลังบูรพาในยามนี้นะครับ ใครว่างคนไหนว่างลงพื้นที่ไปช่วยนะครับพี่น้องชาวนาเกี่ยวข้าวนะฮะอย่างล่าสุดกองกำลังบูรพาลงพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วสระแก้วดูแลความปลอดภัยและช่วยชาวบ้านเกี่ยวข้าวในแปลงที่อยู่ใกล้กับแนวชายแดนไทยกัมพูชานะฮะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวถ้าปล่อยไว้นานข้าวจะกรอบและก็เสียคุณภาพและขายไม่ได้ราคานะครับหลายแปลงก็อยู่ในพื้นที่ติดกับชายแดนก็เลยทำให้ชาวบ้านบางส่วนนั้น ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะไปเกี่ยวข้าวตอนนี้มันจะปลอดภัยไหมทหารมาเกี่ยวให้เลยฮะ
อืม
ท่านผู้ชมมาดูสิฮะ จะมีทหารประเทศไหนที่ทำงานหนักเท่ากับทหารประเทศไทยไม่มีแล้วท่านผู้ชมฮะ
ทำได้ทุกอย่างจริงๆ
ทำได้ทุกอย่างเกี่ยวข้าวด้วย คือเกี่ยวข้าวเนี่ยทหารไทยทำได้อยู่แล้วแหละก็เป็นลูกหลานชาวนาทั้งนั้นน่ะ
เออ ใช่
นะฮะ ดูสิฮะ โอ้โห ในยามนี้นะ
เออ ตรงแนวชายแดนนั้นน่ะ ก็กลัวชาวบ้านก็คงกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยอ่ะ
ใช่
ทหารก็เลยไปเกี่ยวให้เลยนะฮะ
เกี่ยวแบบไม่ได้ค่าแรงอะไรเลยนะท่านผู้ชมฮะเกี่ยวตามคำสั่งเกี่ยวโดยมนุษยธรรมจริงๆนะครับแปลงไหนได้พี่น้องทหารลงไปช่วยเกี่ยวข้าวเนี่ยก็
แม่
สบายไปพอสมควรน่ะไม่ต้องไปเสียเงินค่าจ้างรถเกี่ยวข้าว
อืม อืม ใช่
นะครับในขณะที่ ชาวนาที่ตำบลตาวังอำเภอบัวเชษ นะครับจังหวัดสุรินทร์ก็ลงไปเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนะเพราะไม่มั่นใจในสถานการณ์หลังจากเกิดเหตุการณ์ทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดเข้านะครับนี่ครับ แม้ปัจจุบันนี้นะฮะ พื้นที่ตรงนี้ในพื้นที่อำเภอบัวเชษ ยังปกติแต่ว่าอย่างว่าแหละฮะ ก็ชาวบ้านก็กลัวชาวนาก็กลัวนะครับกลัวว่าถ้าเกิดอพยพไปในช่วงนี้ และข้าวจะเก็บเกี่ยวยังไงล่ะ
อืม
อย่ากันนั้นเลยเกี่ยวก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะเกี่ยวทั้งที่จริงๆแล้วบางทีเนี่ยต้นข้าวยังไม่ได้ที่เลยนะฮะ ชาวบ้านนำข้าวที่เกี่ยวไว้เนี่ยมาตากให้แห้งแล้วฮะ หลังเกี่ยวมาได้ 2-3 วันบางคนต้องเร่งเก็บเกี่ยวก่อนข้าวจะสุกได้ซ้ำไปนะครับ นี่ โอ้โหดูนะฮะ แม้ขาดทุนก็ยอมฮะ เก็บเกี่ยวข้าวตอนนี้ข้าวอาจจะไม่ได้ราคาแต่ไม่เป็นไร เกี่ยวไว้ก่อนนะเพราะเกรงจะไม่ได้มาเก็บเกี่ยวถ้าเกิดมันเกิดเหตุรุนแรงขึ้นและเจ้าของพื้นที่ต้องอพยพโยกย้าย นี่ท่านผู้ชม
ก็กังวลนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เขาจะยิงกันตอนไหนสั่งอพยพตอนไหนอะครับ ถ้าอพยพมันข้าวก็ยังไม่เกี่ยวก็อยู่อย่างนี้มันก็ <laughs> เสียหายหมดนะ ใจผมก็อยากให้ เกี่ยวข้าวแล้วครับ แต่ถ้าเอาให้จบก็อยากให้จบไปเลยนะไม่ต้องกังวลไม่ต้องระแวงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
บ้านนะ อยากให้จบไปเลยฮะ
อืม
อยากจะให้บุกขยี้เลย
อืม
ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ตอนเย็นท่านผู้ชมฮะคุณทัศมนเรืองรุ่งโรจน์หรือว่าเจ๊หนูบางปะกงครับ อายุ 45 ปีนะครับไปจากบางปะกงฉะเชิงเทราครับพร้อมกับครอบครัวทีมงานชุดหนึ่งนะครับไปซื้อปลาดุกในตลาดที่อรัญประเทศสระแก้วไปซื้อปลาดุกที่นั่นนะที่สระแก้วนะครับ1,000 กว่าตัวเอาไปทำอะไรฮะไปเสียบไม้ย่างเตาถ่านที่จุดทางหลวงบ้านเหล่าอ้อยตำบลหนองสังอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อส่งไปให้ทหารนะ
โอ้โห
ดูดิฮะ ซื้อปลาดุกแบบนี้1,000 กว่าตัวท่านผู้ชมฮะแล้วซื้อก็ซื้อจากที่นั่นด้วยนะ
ย่างก็ส่งไปเลย
ใช่ฮะ ย่างกันช่วยกันย่างส่งไปให้กับทหารฮะ กินปลาดุกกันให้เปรมเลยนะครับ
อืม
เจ๊หนูบางปะกงครับ นำปลาดุกมาย่างแล้วก็เสียบไม้เอาไปแจกจ่ายให้กับทหารตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่สระแก้วเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารเชื่อว่าอาหารจะช่วยเยียวยาจิตใจได้ช่วยเป็นขวัญกำลังใจให้นะฮะมีน้ำจิ้มด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ทำไมถึงเลือกปลาดุกย่างอะฮะ
เออคือหนูเนี่ยจะมองอาหารอะไรก็ได้ค่ะที่ทำแล้วมันสามารถทำได้ทีเดียวเยอะๆแล้วมันสะดวกแล้วก็หมายถึงว่าหนึ่งต่อหนึ่งอะค่ะสามารถทานเป็นส่วนตัวได้เลย
ครับ อ๋อก็คนกินตัวหนึ่งได้เลยก็อร่อยไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่คนละตัวได้เลย ใช่ค่ะก็เหมือนน้องๆคือน้องๆเหนื่อยอะไรเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยจากการทำงานใช่ไหมคะก็มีอาหารเสริมตรงเนี้ยเพิ่มที่ขึ้นจากหน่วยงานที่เขาให้แล้วก็มีอาหารที่มาย่างให้น้องๆได้เพิ่มเติมก็ขอให้อดทนค่ะแล้วขอให้แบบสู้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ขอให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นคลี่คลายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ขอให้น้องๆปลอดภัยทุกๆท่านอะไรอย่างเงี้ยยังยืนยันที่จะมาแล้วก็ยืนยันที่จะทำค่ะตราบใดที่
แนวหน้า อืม
เจ้าหน้าที่ยังให้โอกาสเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ครับนี่คือเจหนูบางปะกงท่านผู้ชมฮะเจหนูบางปะกงนะครับเห็นไหมฮะ ชื่อจริงก็คือคุณ ทัศสิมนเรืองรุ่งโรจน์น่ารักมากฮะ ไปพร้อมกับทีมงานย่างปลาดุกเป็นพันตัวเนี่ยนะโอ้โห และย่างเตาถ่านด้วยนะ
ดูดิ พันตัวนะท่านผู้ชมฮะ
พันกว่าตัวด้วยอ่ะ
ต้องย่างแบบนี้กี่เตาอ่ะดูดิกี่ครั้งกี่รอบอ่ะ
เพราะทหารเราเยอะจริงๆฮะ
ใช่
ทุกคนได้ ในสระแก้วนะฮะ
โอ้โหนี่
ได้ลิ้มชิมรสปลาดุกแน่
เขาทำดีมากฮะ
นะทำแบบ
ย่างเสร็จห่อกระดาษเป็นตัวๆ มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ เห็นไหม
โอ้โห
ดูดิโอ้ทำงานแบบละเอียดมาก รู้เลยแบบจะได้กินง่ายคนหนึ่งตัวหนึ่งไปเลย
ใช่
ปลาตัวหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ทำให้ทหารคนหนึ่งอิ่มนะแต่ว่ากำลังใจเนี่ยเขาได้ไปเต็มๆ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
นานแค่ไหนแล้วที่ พี่น้องทหารไม่ได้ กินปลาดุกย่างใช่ไหม นี่ทหารไทยนะเว้ยไม่ใช่ทหารเขมรนะโอ้โหได้มาม่าก็สุดยอดแล้วอ่ะ ทหารเขมรเนี่ยทางการมาแจกมาม่า
ใช่
อาหารสุดหรูของเขาคือมาม่าเห็นไหมของเรานี่เห็นไหมนี่ชาวบ้านแจกเลยนะฮะ ชาวบ้านไปช่วยกัน
นี่อันนี้คือคนที่ ช่วยจริงๆนะฮะลงมือจริงๆแต่พวกที่ ทำงานด้วยปากวิพากษ์วิจารณ์นะ
อืม
ก็มี
อืม
หลังจากที่ทหารไทยขาขาดเนี่ยคือถ้าฟังเสียงของคนไทยโดยส่วนใหญ่นั่นเลย
อืม
พอนายกรัฐมนตรีอนุทินประกาศว่าจะยุติปฏิญญาเนี่ยบางคนยังบอกเลยว่ามันน้อยไป
เออ
มันน้อยไปคือ ยุติปฏิญญาไม่พอคุณต้องเลิกสังฆกรรมกับไอ้ประเทศบ้านี้เลย
เออ
นะฮะหลายคนยังบอกเลยว่าน้อยเกินไป
อืม
นะแต่ว่าถ้าดูทางฝั่งการเมืองไอ้พวกที่เล่นการเมืองจัดทำงานด้วยปากทำไมฮะวิพากษ์วิจารณ์โอ้คุณอนุทินเนี่ยพูดเอามันพูดเอาเท่บ้างนะเวลาพูดไม่คิดให้รอบคอบมีอยู่สองพรรคนะฮะส้มกับแดงเนี่ยโดยเฉพาะแดง
เออ
นะฮะไม่ไล่มาตั้งแต่หัวหน้าพรรคยันโฆษกของพรรคนะฮะโฆษกพรรคนี้ชื่อศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญนะฮะก็แถลง
อืม
กรณีข้อพิพาท ดินแดนที่ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกสะท้อนถึงความล้มเหลวในการบริหารงานของรัฐบาลไทย นี่นะฮะ แล้วก็บอกเลยนะรัฐบาลไทยต้องปกป้องอธิปไตยของชาตินะฮะที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยทำงานร่วมกับฝ่ายมั่นคง ตอบโต้ผู้รุกล้ำอธิปไตยต้องใช้กำลังเราก็ดำเนินการอย่างเด็ดขาดเหมาะสมเนี่ยก็ว่าไปยังกล้าพูดนะฮะคือรวมถึงจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคคนใหม่ด้วยก็โพสต์เฟซบุ๊กการบริหารประเทศต้องอยู่บนหลักคิดและประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้านไม่ใช่การตอบสนองด้วยอารมณ์หรือคำพูดที่ขาดการชั่งน้ำหนักเพราะถ้อยคำของผู้นำไม่ได้สะท้อนแค่ความคิดเห็นส่วนตัวแต่สะท้อนท่าทีของประเทศไทยทั้งประเทศต่อประชาคมโลก ท่านผู้ชมฮะ เละ เละทั้งสองคนนะฮะในโลกออนไลน์พอสองคนนี้โพสต์ไปโดยเฉพาะศึกสิทธิ์โพสต์ไปเนี่ย ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ ตอบโต้กลับด้วยคอมเมนต์ uncle อยากได้อะไรบอกมาเลยนะคะ2 ปีที่ผ่านมาเป็นรัฐบาลทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างกับนโยบายที่หาเสียงอย่างน้อยอนุทินก็มีคนละครึ่งที่ช่วยได้จริงๆแล้วเห็นผล
เออ
พูดเหมือนตัวเองเก่งกว่าคนอื่นบริหารประเทศมานาน10 ปีไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น
เออ
ตอนมีอำนาจทำไมไม่ทำลุงอยากได้อะไรบอกมา พอกันทีกับพรรคเพื่อใคร อนุทินทำถูกแล้วจะยอมก้มหัวเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเหรอเนี่ยนะฮะ เพื่อไทยไม่เคยเป็นนายกหรือไรตอนเป็นไม่เห็นเก่งตอนว่าคนอื่นทำไมมันเก่งจัง
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
คือเอางี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยช่วงนี้คุณต้องสงบปากสงบคำ
เออ
นะครับอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเขา เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาที่คุณจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพราะที่สุดแล้วเนี่ยทุกอย่างที่คุณวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความมั่นคงเนี่ยมันกลับกลายเป็นหอกที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงคุณเอง แล้วคนก็ย้อนถามไอ้อย่างเศรษฐกิจเนี่ย2 ปีของคุณเนี่ยทำอะไรบ้าง ฝ่ายความมั่นคงนะเรื่องของความมั่นคงเรื่องที่นายกอนุทินพูดเนี่ย คุณวิพากษ์วิจารณ์แล้วตอนอุ๊งอิ๊งพูดเนี่ยพวกคุณเอาปากไปไว้ที่ไหน
เออ
เคยวิพากษ์วิจารณ์บ้างไหม
เออ
ว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยมันเหมาะสมไหมแต่ทำไมคราวนี้ละปากดีกันเหลือเกิน ใช่ไหมเอางี้ว่ะพวกคุณกลับไปฟื้นฟูพรรคของคุณก่อน
เออ
เตรียมการเลือกตั้งครั้งต่อไป อย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาเพราะที่สุดแล้วคุณก็จะถูกสวนกลับ
อืม
แล้วที่สวนกลับมาเนี่ยมันตรงทั้งนั้นด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะ
และชาวบ้านสวนด้วยนะไม่ใช่คนในรัฐบาลสวนนะ
ชาวบ้านสวนด้วย
ชาวบ้านสวนล้วนๆเลยนะ นี่ฮะ อ๋อนี่เป็นอย่างนี้หน้าตาโฆษกพรรคอ่ะ
ใช่
อ๋อศึกสิทธิ์ โดยเฉพาะคุณจุลพันธ์นะ คุณจุลพันธ์ที่ โพสต์ช่วงหนึ่งบอกว่าเหตุการณ์ล่าสุดทำให้เห็นว่าการสื่อสารที่ขาดความรอบคอบหรือการใช้ถ้อยคำที่อาจตีความได้หลากหลายสามารถส่งผลกระทบในระดับการทูตและเศรษฐกิจได้ทันทีนะฮะคือไปตำหนินายกอนุทินว่า สื่อสารขาดความรอบคอบนะฮะต้องดูตัวอย่างของคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ สื่อสารอย่างรอบคอบ
เออ นั่นแหละ
นะฮะ <laughs> คือ เอาเป็นว่า จริงๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยอันนี้ผมพูดจากใจเลยนะ ผมพูดจากใจเลยว่าคือช่วงเนี้ย คุณอย่าไปพูดอย่าไปทำอะไรโง่ๆนะคือคุณ คือคุณอย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายค้านหน้าที่ฝ่ายค้านคือกูต้องตำหนิรัฐบาล
อืม
กูต้องหาช่องทางตำหนิรัฐบาล อย่าทำแบบนั้นตอนนี้สิ่งที่พวกคุณทำได้นะอันนี้ผมแบบแนะนำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะไม่ได้มีอคติไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรพรรคคุณเลยนะ
อืม
สิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมฮะ ลงไปช่วยพี่น้องเรื่องน้ำท่วม เท่านั้น คุณไม่ต้องไปยุ่งเรื่อง ไทยกัมพูชาคุณไม่ต้องเสอะเรื่องไป
อืม
แนะนำเรื่องวิธีการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจคุณไม่ต้องเลย
ใช่
เรื่องชายแดนเรื่องเศรษฐกิจคุณไม่ต้องไปยุ่ง จริงๆเรื่องแก้รัฐธรรมนูญคุณก็ไม่ควรไปยุ่งด้วยซ้ำไป
อืม
ตอนเนี้ยพวกคุณทำได้อย่างเดียวนะ ลงไปลุยช่วยน้ำท่วมจะไปแจกถุงยางชีพอะไรก็แล้วแต่
อืม
นะฮะนั่นแหละ แต่ระวังนะไปแจกถุงยางชีพไปติดตาเตออะไรผมก็ไม่รู้ว่าผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่านะ
เออใช่
แต่คุณลงไปเนี่ยคือ คุณมีสสใครที่จังหวัดสองสสคนนั้นเนี่ยยังน้ำท่วมอยู่เนี่ยคุณลงไป นะคุณศึกสิทธิ์คุณจุลพันธ์เนี่ยคุณลงไปช่วยน้ำท่วม จริงๆคุณสงบปากสงบคำคือพูดอะไรไปเนี่ย มันเข้าตัวหมด
อืม
มันเข้าตัวหมดแล้วมันเละมันแพ้คาบ้านเนี่ยคาพรรคคุณเนี่ย คาเพจของพรรคคุณเนี่ย มันน่าอายอ่ะ อย่าทำเลยอันนี้แบบจริงๆนะ ไม่ได้จงเกลียดจงชังเลยนะหวังดีจริงๆนะ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้เรื่องง่ายๆแค่เนี้ยพวกคุณถึงแบบคิดไม่ได้
อืม
ผมไม่ได้เป็นนักการเมืองผมยังรู้เลยว่าเอ้ยถ้ากูเป็นเพื่อไทยตอนนี้นะ สิ่งที่กูทำได้อย่างเดียวคือไปช่วยน้ำท่วม
ถูกต้อง
จริงๆปล่อยให้ หน้าที่ของรัฐบาลเขาซะ เขาจะตอบโต้เขาจะแก้ต่างเขาจะทำอะไรเกี่ยวกับปัญหาชายแดนเนี่ยอย่าไปยุ่งเขา
อืม
เราอย่าไปยุ่งเขาเพราะเราเนี่ยเวอะหวะมาจากเรื่องนี้ เราเวอะหวะเลยนะ แล้วคุณไปพูดได้ยังไงเนี่ยนายกอนุทินสื่อสารขาดความรอบคอบ
โอ้โห
โอ้โหประมาณว่าตัวเองพรรคตัวเองเนี่ยมันมีคนที่สื่อสารเก่งมาก ไม่เคยเพลี่ยงพล้ำว่าไปพูดได้ยังไงคิดดิจุลพันธ์คิด จุลพันธ์ไม่คิดอ่ะ ใช่ไหม และอย่าไปเรื่องเศรษฐกิจก็อย่าไปยุ่งเขา
ใช่
นะจำได้ไหม แจกเงินสดไปอ่ะ และพายุมันจะหมุนกลับมาพายุเศรษฐกิจมันจะหมุน 3-4 รอบอ่ะ
โอ้โหจนเขาล้อกันไงน้ำในชักโครกยังหมุนแรงกว่า
เห็นไหม มันโดนหมดเลยอ่ะ เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยจะฟื้นฟูพรรคลำบาก ฉะนั้นอย่าไปเสียค่าโง่นะ อย่าไปให้เขารู้ว่าเราโง่ เราไปทำอย่างอื่นซะ ไอ้เรื่องง่ายๆไม่ทำ
อืม
คือคุณไปช่วยน้ำท่วมนะมีแต่ได้กับได้
ใช่
จริงๆแล้วคุณไปช่วยน้ำท่วมนะคุณก็อย่าเสือกไป
ใช่
อะไรนะโยนบาปให้กับรัฐบาลนะรัฐบาลไม่เหลียวแลคุณป้าเลยใช่ไหม ใช่ไหม
เดี๋ยวจะหนักอีก
คุณอย่ามามุกนี้นะ มีนักการเมืองของรัฐบาลมาลงมาเหมือนอย่างพวกผมลงมาไหมคุณยาย
อืมอืม
อย่าไปอย่างนี้ คือช่วยจริงๆแล้วคุณจะได้คะแนนคุณจะค่อยๆได้คะแนนกลับมานะ
ใช่ ใช่
ไม่น่าโง่เลยเนี่ยเรื่องง่ายๆแบบนี้
พอพูดเรื่องเศรษฐกิจพูดเรื่องความมั่นคงเนี่ยที่สุดแล้วมันย้อนเข้าตัวคุณเอง ฉะนั้น พูดแล้วให้คนเขาสวนกลับมาได้แบบง่ายๆเนี่ยต้องเลิกพูด ใช่ไหม นี่อีกคนหนึ่งเหมือนกันเท้ง อาจารย์จักรพันธ์ชูเพชรนะฮะโพสต์เอาไว้ มองหัวหน้าพรรคประชาชนตอบคำถามสื่อเอาจริงๆนะนี่ไม่ใช่เวทีตอบคำถามที่พูดไปเรื่อยๆแล้วกรรมการจะให้คะแนนความตั้งใจเพราะนี่เป็นเรื่องของการบริหารประเทศมันจึงไม่ใช่บทพูดซ้อมหน้ากระจกมันต้องอาศัยความเข้าใจข้อเท็จจริงไม่ใช่ความมั่นใจไร้เนื้อหานะฮะ การวิจารณ์นายกเรื่องฉีกปฏิญญาสันติภาพทั้งที่บริบทความมั่นคงของชาติถูกละเมิดอย่างชัดเจนสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าหัวหน้าเท้งทำเหมือนอ่านหนังสือครึ่งหน้าแล้วสรุปทั้งบทเหมือนเด็กไม่ทำการบ้านแต่ยกมือตอบเพราะคิดว่าพูดดังๆแล้วจะดูฉลาดโอ้โห พรรคประชาชนมีเสียงมากพอจะขับเคลื่อนประเทศแต่กลับทำตัวเหมือนนักเรียนที่มีศักยภาพแต่ดื้อด้านไม่ยอมเข้าสอบแต่จะยืนหน้าห้องสั่งให้คนอื่นทำตามเงื่อนไขของตัวเองการตั้งเงื่อนไข4ข้อไม่สามารถเรียกว่าวิสัยทัศน์ได้ถ้ายังไม่ตอบคำถามพื้นฐานว่าทั้งหมดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมตรงไหนนะฮะการเร่งรื้อรัฐธรรมนูญโดยไม่สร้างฉันทามติของสังคมเป็นพฤติกรรมแบบเด็กรีบลบกระดานตอนยังไม่จบบทเรียนแล้วประกาศว่าตัวเองคิดวิธีเรียนใหม่ได้ทั้งที่ความจริงคือยังไม่เข้าใจบทเดิมด้วยซ้ำ สถานการณ์ของชาติวันนี้อยู่ในระดับวิกฤตความมั่นคงไม่ใช่งานวิชาการที่เถียงกันว่าใครตีความตำราได้เก๋กว่า ก็มัวแต่ยกมือถามแต่เรื่องแก้กติกาให้พวกตัวเองได้เปรียบจนลืมโจทย์จริงว่าประเทศต้องการอะไรการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่ความกล้าหาญทางปัญญาแต่เป็นอาการเด็กสอบตกที่พยายามโทษข้อสอบว่าพิมพ์ผิดนะฮะผิดพิมพ์ ถ้ายังยืนกรานจะจุดไฟเผาระบบเพื่อให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางการเมืองก็ขอเรียนตรงๆว่าประเทศนี้ไม่ต้องการคนเก่งวาทะแต่ต้องการคนที่อ่านรู้เรื่องคิดเป็นและรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ ซึ่งจากพฤติกรรมที่ผ่านมาคะแนนคุณยังต่ำกว่าครึ่งอยู่มากครับ นี่ หลังๆเท้งอีกคนนะฮะ พูดจาแล้วก็ ไม่ค่อยเข้าท่า
เป็น หัวหน้าพรรคที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านที่ ก็ ไม่มีราศีอยู่แล้วอะนะ
ใช่ใช่ แล้วก็ตอนหลังพอเจอนักข่าวถามเรื่องอะไรนะ เอาเงินของผู้ช่วยสสไป
ใช่ใช่
ให้กับสมาชิกพรรคอะไรสมัครสมาชิกพรรคอะไรเนี่ย ก็เลี่ยงที่จะตอบนะ
ถูกต้อง
ก็เลี่ยงที่จะตอบ
ตอบแบบปัดๆเลี่ยงๆ
ใช่
นะฮะ อันนั้นเป็นเรื่องที่คุณต้องให้ความชัดเจน นะเพื่อให้แฟนคลับของคุณหรือว่าคนที่มาเลือกพรรคคุณเนี่ยเขาจะได้เห็นว่าพรรคของคุณเนี่ยทำอะไรอยู่บนกฎกติกาไม่มีอะไรงุบงิบนะฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็เตือนไว้เลยนะพรรคประชาชนเนี่ย ในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีประเทศอยู่ต้องเจอกับความมั่นคงที่ถูกกัมพูชามัน เล่นงานอยู่ตลอดเวลาแต่พรรคคุณเอะอะไรแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจนคนก็ถามว่าแล้วไงวะ
ใช่
แก้แล้วมันเศรษฐกิจมันดีขึ้นไหมแก้แล้วมันสามารถแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาได้ไหม ระวังนะจะเจอสวนกลับแบบนี้
เป็นพรรค
เพราะเอะอะไรเนี่ยจะแก้รัฐธรรมนูญท่าเดียว
เพื่อการนี้จริงๆเลย บ้านเมืองเราดูเหมือนจะมีปัญหาที่รัฐธรรมนูญอย่างเดียว
ใช่
นะฮะ เราพักกันสักครู่ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่ออีกหลายเรื่องเช้าวันนี้นะฮะ